สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมโช้ค YSS ใส่กับ CLICK หนึ่งร้อยห้าสิบไอ นะครับ เป็นรุ่น G Sport Smooth นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ถึง สี่พัน นะครับ ก็เหตุผลที่เปลี่ยนนะครับ ก็คือโช้คเดิมมีอาการค่อนข้างนุ่มมากครับ คือนุ่มแบบไปทางย้วยนะครับ ก็เลยตัดสินใจหาโช้คดีๆ สักต้นหนึ่งนะครับ มาใช้งานในเมืองนะครับ ก็จนมาเจอโช้ค YSS นะครับ ก็ความรู้สึกแรกที่หลังจากเปลี่ยนนะครับ ก็คือแบบนุ่มมากๆเลยครับ ก็แบบเวลาลงลูกระนาดหรือหลุมอะไรเงี้ย ก็จะมีการซับแรงที่ดีขึ้นนะครับ ก็มันรุ่นนี้นะครับก็จะปรับได้แบบสอง สองอันนะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นค่า preload นะครับ ค่า preload ตรงนี้ก็จะช่วยเรื่องความแข็งของสปริงนะครับ ก็คือถ้ายิ่งปรับลงมากมันก็จะแข็ง ส่วนถ้าปรับขึ้นไปสุดเนี่ยก็คือจะเป็นความนุ่มครับ ถ้าปรับให้นุ่มนะฮะมันก็จะเหมือนกับคล้ายๆโช้คเดิม แต่เนี้ยผมให้ทางร้านนะปรับเป็นแบบแข็งมานิดนึงครับ เพราะว่ามีคนซ้อนท้ายด้วยนะครับ ก็ปรับประมาณนี้ฮะสิ่งที่ได้ก็คือมันจะมีความ firm ขึ้นนิดนึงครับ ก็แข็งนิดนึง แต่ว่ามันก็จะมีตรง rebound ตรงนี้มาช่วยนะครับ ก็คือปรับความยืดหยุ่นของโช้คตรงนี้นะครับ ก็ปกติถ้าเป็นโช้คเดิมนะครับ มันก็จะเด้งแล้วก็คืนตัวไปเลย แต่ถ้ามาปรับ rebound ตรงนี้ มันก็จะช่วยเรื่องความยืดหยุ่นที่น้อยลงนะครับ ก็จะยืดตัวได้ช้าลงนะครับ ยิ่งปรับมากก็ยิ่งยืดหยุ่นได้น้อยครับ ก็ตรงนี้ผมก็จะปรับไว้ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด คลิกนะครับ ก็มันก็ช่วยเรื่องการคืนตัวนะครับ ให้ช้าลง เวลาขับรถเนี่ยมันก็จะแบบลูดหลุมไปได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็โดยรวมเปลี่ยนเป็นโช้คไวในตัวนี้มาก็ดีนะครับ ก็ใช้งานดีมากเลยครับ เวลาเข้าโค้งหรือเจอหลุมอะไรเงี้ย มันก็มีอาการปวดหลังน้อยลงนะครับ ก็จริงๆก็มองไว้ยี่ห้ออื่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามาดูรีวิวตัวนี้จากท่านอื่นก็ ก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนมันนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่น่าใช้นะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากเป็นประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับ